สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่อู๊ดเรามาหว่านก่อน แม่ขายมานำก้นเด้อ
ไข่บ่นั่น
ฮะ ขี้โพ
ปลาขาว
ปลาหยังก็ปลาขาวใหญ่
ไง
ปาด หมานแท้ ได้สิบ่ตกใจติ
ไปตึกๆ เลยแล้วนี่ เออ พี่น้อง
อย่างใหญ่เลย
ใหญ่กว่าตัวนั้น ตัว
เออ ใหญ่กว่าตัวก่อนอีก เอ้า มันคือขี้โพใหญ่แท้นั่น
ขี้โพไข่ ขี้โพกินนะครับ
บ้านตายตัวนี้ ปลาขาวก็มี ได้หลายอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นสิปิ้ง ปิ้งปลาขาว กินกับตำส้มเที่ยง หมานหมานอยู่พี่น้องเบิ่ง ปลาขาวใหญ่ ปลาขาว ปลาขาว
เอ้า นี่อุปกรณ์มา
หมานหมาน เดี๋ยวก็สิเก็บปลาออกก่อนค่ะ สิเอาใส่ถังน้ำแข็งไว้นำ ย่านตาย
แหตัวนี้มาได้เดี๋ยวตัว
ฮะ แหหมาน มาแต่ใดได้ตัวใหญ่สุเทีย
แหหมาน
ก็
สิเฮ็ดได้
ฮะ
มาสิเอาไป
บ่เอา
ไปล้างก่อน
ไปล้างจังได๋ได้
นี่ดิ ใส่ถุง
นั่นใส่กระซ่านั่น เอาของออก เอากระซ่ามาใส่ อันนี้มันจะค่อยอันแห้งกระซ่าไว้ จะค่อย เดี๋ยวไปล้างก่อนเพิ่นว่า
เที่ยงพอดี
ดังไฟปิ้งปลา ตำบักหุ่ง
ฮันนีมูน ฮันนีมูน สองผัวเมีย
ฮันนีมูน เดี๋ยวได้ละฮันนีมูน มาน้ำมูล พุ่นพ่อใหญ่เพิ่นก็ลงไปแล้วพุ่น ก็ไปตามมาวานเนาะ น้ำบกจนว่าแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น มึง แห้งหมดละ
มันคือไข่สองกินหลาย ปลาน้อย กินปลาน้อยหลาย
กินปลาน้อยหลาย ท้องไข่
เออ นี่ก็มีแต่ปลางามๆ นี่ปลา
มีแต่ปลางามๆ เลย
ปลากดปลาแง่ง
เอาตัวน้อยไปล้างถึงตัวใหญ่ก็ไปนำ
บ่เอาตัวใหญ่บ่เอาไป
เอาใส่น้ำแข็งโลด มันบ่นี่
เนี่ยมันสิหลุดมือ โอ้ เอาไปใส่ถุงไปอยู่ ใส่ถุงไปล้างเอา ตัวน้อยไปบ่เป็นหยัง ตัวใหญ่หายไปเลย
ย่านหาย
ปลาหมูก็มี
มีทุกชนิด แต่ว่าหังหลายเป็นปลากดปลากระแยงอยู่เนาะ บ่ค่อยมีปลาขาวปานใด
เอาตัวนี้ไปล้าง
อย่างใหญ่เลย
โลกว่ามันได้นี่ มื้อแลงเฮากินตัวนี้ละมื้อแลง
ต้มปลาขาว
บ่ ไอ้ยังนั่นน่ะ
นี่
อันนั้นน่ะ
ต้มจิ้มติ
จิ้ม เออ เอาไง เบิด ผู้ก็บ่เอามา
บ่ได้มา ได้มาก็บ่เป็นหยังดอก พู้นพ่อใหญ่เราไปแล้วพู้น น้ำก็แห้งหมดแล้วพี่น้อง แห้งแล้ว แห้งคักกว่า บ่ได้มาโดนเติบ อาทิตย์หนึ่งแล้วว่าเนาะ เฮาบ่ได้มานี่ พออาทิตย์บ่หม่องนี่ บ้านพ่อ น้ำแห้งหมดแล้ว เบิ่งพี่น้อง น้ำแห้งหมดแล้วพุ้น ช้างก็มีทั้งพุ้น พุ้นไกลๆ พุ้นก็มีช้าง มันช้าง พ่อใหญ่อูดไปล้างปลา น้ำก็อยู่ไกลๆ ทะเล ทะเล แต่ว่าน้ำหม่องนี้ใสดีเนาะ งาม
โอ้ ปลายังงาม
ปลายังงาม ล้างแล้ว มุมนี้พี่น้อง เออ
ปลากดเนาะ งามเนาะ
งาม ขาวจันทร์พันธุ์
ปลาขาว
เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ถังไว้ ดังไฟก่อนพี่น้อง ดังไฟปิ้งปลา พี่น้อง ตำบักหุ่งนำกันเด้อ กับปิ้งปลาแซ่บๆ ในบรรยากาศแฮง แนมไปนี่เห็นสะพานเลยเนาะ พุ้นทั้งพุ้น รถแล่น น้ำหายหมดจากเมื่อก่อนน้ำนี่ เต็มไปหมด น้ำจนว่าเหลือแห้ง บ่แม่นใต้สะพานสิปลาสิบ่ถืกดีบ่
เออ ครับผม
ในช่วงนั้นเป็นน้ำลึกนั่น ทางพุ้นบ่ค่อยมีคนไปหาน้ำลึก จับบักหุ่งก่อนพี่น้อง แซ่บล่ะ ยังสุมแห้ง มาพี่น้องที่นี่ได้บักฮุ้งแล้ว ตำบักฮุ้งก่อน แซ่บๆ บักพริก ใส่เผ็ดๆ มันจังแซ่บ มีด ปาดมะเขือเทศใส่ก่อน มะเขือเทศก็ปลูกเองแหละค่ะนี่ มะนาว กินอยู่ทุ่งพี่น้อง น่าจะมีที่สุกสมขมเปียก เดี๋ยวสิขมเปียก หืม หอยไว้นั่นน่ะ หอยทั้งทาง พ่อใหญ่อุด พ่อใหญ่อุดไปตักน้ำมา
ผู้มีก็บ่มา
นี่ล่ะลูกทุ่ง ลูกทุ่งเพิ่นว่า
บ่ได้บรรยากาศ
ย่านบ่ได้บรรยากาศ ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลด้วยนี่พี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
เบิ่งปลาในเจ้านี่
ฮะ ข่อยก็ไปถ่ายเบิ่งว่าเนาะ ข่อยอันนี้ ปั๊บ ปลาเห็นแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ เสียงครกคือแม่ค้าบ่ แซ่บว่ะพี่น้อง ปรุงแล้ว คือ ส้มตำยั่วๆ จ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อิหยัง
ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลามูน
เออ ยังเป็นตาแซ่บแท้
เหลืองอุยหุย
เหลืองอุยหุยอยู่ เอา
มามามากินนำกันครับ
กินนำกันพี่น้อง
นี่จะเอาไปปรุงข้าวกัน
มาเอากับอันนั้น ส้มบักหุ่งกับข้าว เอาใส่ใบตองนั่น
ใบตองใส่
นั่นเด้ นั่นผักอีหยังอยู่
นี่
เออ ใบตอง ปรุงข้าวก่อนพี่น้อง มา อยู่หม่องใดก็ก่อนสิกินข้าวกินน้ำก็ปรุงบอก วางข้าวบอกเพิ่น
เออ เหลือง
ที่เจ้าทาง
พองามบ่ใหม่บ่หยัง ตัวใหญ่ๆ นี่ เอ้า
หัวสักแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปละ
ใส่
ตัวใหญ่ไปเลย เพิ่นมันมา เฮามาทีหลังเด้ มันมาอีก
อ่ะ ส้มบักหุ่งใส่นะ
ปรุงน้ำที่ทางกินน้ำ
ปรุงข้าวก่อนพี่น้อง
เออ วาง บอกเจ้าวาง
บอกเจ้าที่เจ้าทาง บอกอันนี้เพิ่นกินข้าวนำลูกนำหลาน เอาส้มบักหุ่งใส่แน่เจ้า หยิบใส่จักหน่อยนึง
อ่ะ หยิบเอาดิ
ต้องใส่หลายใส่ล้น
เออ กินข้าวกับตำส้ม เอ้า
กินข้าวกับลูกกับหลานเด้อ กินนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะ โอ้ยนะ พ่อใหญ่เราสิได้ว่านั่นเราไปมัน เราคงแซ่บๆ พ่อใหญ่เราเห็นหยังเห็นหยัง
เรื่องไหม ไม่ตาย เอาเรื่องดังขึ้น หัวขาด
เนื้อปลาหวานหวานเนาะ
ปลามุ่น
หวาน เนื้อมันสดเนาะหวาน
ปลาสด กำลังก็ เอาปาก เอาฮันนีมูนเนี่ย
แซ่บแฮงพี่น้องปลาเผา มันสด มันคือหอมแฮง
หอม
อารมณ์ดีจังเลย ร้านนั้นก็เผ็ดอยู่ มีน้ำเลิกบ่
ของหวานนะ
มันจะได้ปลาขาว
เนี่ย ไอ้ปลากดเลย ปลากดตรงไหน
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บๆ ค่ะ กินปลามูล